คลิปนี้เราก็ยังอยู่ จังหวัดอยุธยานะครับ ตอนนี้ ผมกำลังจะเดินทางไปกันที่วัดอะไรสักอย่างนึงนะครับ ผมก็จำชื่อไม่ได้นะ เดี๋ยวคอยเพื่อนๆคอยติดตามดูนะครับ บอกตอนนี้ผมก็ขี่ตามไอ้หมีครับแต่มันอยู่นู่นเลย ไปนู่นแล้ว เป็นวัดที่มีเศียรพระอยู่ในต้นไม้อะครับ ตอนนี้ผมก็ยังจำชื่อไม่ได้นะ รถก็เยอะมากเลย อาจจะไปเที่ยวเมืองเก่าด้วยนะครับทุกคนขี่รถเล่นเมืองเก่า ครับ เดี๋ยวรอติดตามกันครับเพื่อนๆ อ๋อผมคิดออกแล้ว วัดบรมธาตุนะครับ ทุกคน ที่จะมีเศียรพระ ที่อยู่ในต้นไม้นะครับ วัดบรมธาตุ แต่ที่เนี่ยวัดเยอะมากเลยวัดสมัยก่อนนะครับ เราอยู่ในเขตเมืองเก่าแล้วนะครับ มันไม่หลายบังหมัดจังล่ะ มันไม่มีเยอะอย่างบังหมัดอะ รถติดมากเลยเพื่อน ฮะ อยู่ไหน ไปไหนนะ โน่นเหรอบังหมัด ร้านไหนเนี่ยมึงจะซื้อเนี่ย
มันบอกอยู่ตรงเนี้ย นั่นนั่นนั่นอาบดีนนั่นไง นั่นน่ะ
ต้องลงร้านอะไรแน่วะเนี่ย
ไม่รู้กูก็งงไปหมดแล้วเนี่ย
บังหมัดเต็มเลยผ่านมาเนี่ย
เออ
ครับเดี๋ยวรอเพื่อนไปซื้อ ก่อน ซื้อโรตีสายไหมไปฝากที่บ้านกันนะครับแล้วก็เดี๋ยว เราจะไปแวะเที่ยววัดมหาธาตุนะครับ จะไปดูที่มีพระเศียรพระในต้นไม้นะครับ ตอนนี้จุกจุกมากเลยครับเพราะว่าไปแวะกินซุกี้ซุกี้ตีน้อยมาครับตรง บางปะอินนะครับ อิ่มมากเลย นี่ก็เป็น โบราณสถานนะครับ วัดเยอะมาก เดี๋ยวให้พี่หมีเป็นคนนำนะครับ ก็ล่าสุดที่เคยมาก็ตอนเรียนประถม <laughs> ชั้นประถมนะครับ ที่จัดทัศนศึกษาพามาเที่ยว โบราณสถานนะครับ อยากขึ้นรถสามล้อแดงอะ รถตุกๆอะ จะได้ขึ้นไหมอะ น่าจะถึงแล้วนะครับทุกคนนี่ครับวัดมหาธาตุ จะมีที่จอดรถไหมอะ ช่องนี้ นี่นะ ตรงไหน อันนี้ก็จอดรถไว้ตรงนี้นะครับทุกคน นี่ก็มีนักท่องเที่ยวด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปเดินด้านในนะครับ ร้อนมากเลย ก็อยู่วัดมหาธาตุนะครับ ก็เดี๋ยวจ่ายค่าเข้ากันนะครับ
น้ามีก็สิบบาทอยู่มาก สามคนครับ
ไม่มี สิบบาทนะครับค่าเข้า
เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บมันเก็บดอก
เออเดี๋ยวค่อยให้ หนาวจริงๆ
หาที่ร่มๆอยู่เลย
ว้าย
โอเคครับทุกคนเราเข้ามาข้างในกันแล้วนะ
นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ เยอะเลย
สี่โมงแล้ว
ร้อนมากทุกคนดูหน้าผมเลย
อยู่ในต้นไม้เหรอ ก็เย็นด้วย
บนไหนจะบนไหน
วนซ้ายแล้วกัน
นะ
วนขวาไม่ร้อนขวาไม่ร้อน อันนี้ถ่ายรูปให้ด้วย
วัดมหาธาตุนะครับ ตั้งอยู่ในเกาะเมืองอยุธยา ทางด้าน โอเค มาเดินเล่นกัน ก็ห้ามปีนป่ายนะครับ โบราณสถานเป็นสิ่งล้ำค่าของประเทศนะครับ
มาบูรณะไงตอนที่เป็น
แล้วถ้าเกิดว่าพอมาเจอคน
กระรอก กระรอก เห็นกระรอกไหมครับ กระรอกกระรอก อืม
ตอนนี้เราพบยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับ ยูทูบเบอร์ผู้พาเรามาอยุธยา
แสนล้าน sub แล้วครับตอนนี้ นี่อุ้ยกระรอก เอลวิน เอลวิน เอลวิน
โอ้โหเดินไปถึงนู่น
ฮะ
เดินรอบไปเนี่ย เดินได้ไปถึงนู่น
อ่ะรอบเล็กพอ
เฮ้ยมันมาไม่ถึง
เอาไฮไลท์พอ
ไฮไลท์เขาอยู่นู่นนู่น
นี่อ่ะตรงเนี้ย เนี่ย
ใช่หรือ
เออ เนี่ยนี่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 เจอ นี่ เนี่ย ทุกคนครับนี่คือ เศียรพระพุทธรูปครับที่อยู่ในต้นไม้นะครับ อัศจรรย์มาก นี่ครับ มัน Amazing มากเลยครับเพื่อน ไม่รู้ว่าอายุกี่ร้อยปีแล้ว ก็นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวเดินเล่นกันต่อครับ ยังอยู่ใน เมืองเก่า เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย <laughs> อย่าไปขวาเลย
นู่นนู่นนู่น
ฮะ
ไปไปไปเดินไป I would say
แสงสวยมากเลย
So maybe fifteen minutes tops. เหงื่อตกหมดแล้ว
เหงื่อโชกแล้วกูเนี่ย
กูก็ชก ยูทูบเบอร์เหงื่อตกกันหมดแล้วครับผม
การเที่ยวหน้าร้อนนะครับ ท้อมากเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ด้วยนะเพื่อนๆ เดือนสองเดือนถึงจะออกกันทีช่วงนี้ ไม่ไหวครับ ท้อกับสภาวะอากาศมากเลย
이렇게 이렇게 넣었다 이렇게.
ร้อนโคตรโคตรนะ อ๋อ ตอนตะแบกนะ ร้อนมากเลยทุกคน
พี่เชอร์พี่เชอร์มาถ่ายรูปกับน้องไหม
แย่มากครับ ดู เที่ยวหน้าร้อนนะครับ ดูแขนผม ชุ่มฉ่ำดูหน้าครับ ร้อนไหมครับ
ร้อน
ปิดคลิปให้หน่อยดิ
ไปแล้วพบกันที่คอนหวันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ใกล้จัดว่ะ ใกล้เกิน
ไปแล้ว บ๊ายบาย